กินอาหารการกินอยู่จะไม่ให้ทำได้ยังไงไม่ให้หาได้ยังไงก็คือใจเขายังยินดีที่จะฆ่าจะเบียดเบียนอยู่ก็เลยอยากจะหาช่องทางให้ตัวเองรอดสักหน่อยแต่ก็ขอตอบคำถามว่าทำยังถ้ายินดีที่จะเบียดเบียนก็ต้องยินดีที่จะต้องลงนรกไปด้วยนะ ก็ต้องเดือดร้อนไปด้วยครับ
นั่นเป็นเรื่องของวิบากกรรมนะกรรมให้ไม่ผิดตัวหรอกนะ
ครับ ครับ
มันตามจิตเราไปตลอดถึงเราจะแปลงหน้าแปลงชื่อมาว่าชาตินี้เราเป็นคนนะเดี๋ยวเราเกิดชาติอื่นเป็นหมาไปเราแปลงเป็นหมาแล้วมันก็ตามไปทันวิบากกรรมเนี่ยมันจำชื่อได้หมดนะมันจำเราได้หมดเพราะมันอยู่ที่จิตมันไม่ได้เกิดที่ขึ้นที่บนผิวกายเรา
อืม อืม เออ <laughs> เออ
เวลาเราทำบาปเนี่ยไม่ใช่มันจะสักตรงแขนไว้นะมันจะสักตรง
<laughs>
หน้าผากไว้นะมันสักไว้ในจิตเรา
ครับ อืม
เราก็เอาจิตตรงนี้แหละไปเกิดระหกระเหินต้องรับโทษรับทุกข์อีกไม่ใช่ว่าตายแล้วก็หายกันมันไม่หายหรอก
อืม
มันหายแต่ร่างกายแล้วก็เผาทิ้งแต่ไอความชั่วในจิตเนี่ยมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ
อืม อืม ครับ
มันก็ได้รับความเดือดร้อนอีกต่อไปเรื่อยๆเพื่อไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
อ่า